ใกล้เสร็จแล้วนะครับทุกท่านครับผม ก็จะน่าจะไวกว่ากำหนดที่หูคำได้ว่านะครับผมว่าจะประมาณวันที่สิบสี่ สิบห้านะครับผมก็จะที่ดูก็น่าจะเหลืออีกประมาณสี่วันนะครับผม สี่ถึงห้า วันก็จะเสร็จนะครับผม เนื้อผ้าหนาแน่นนะครับทุกท่านไว้ใจได้ <laughs> ควบนะครับผม นะครับผมเส้นไหมบ้านเนาะท่านเนาะมันก็จะฟูเวลาที่เส้นไหมมันสลับขึ้นสลับลงเห็นไหมครับมันจะมีขี้ไหมกระจาย ในเส้นยืนนะครับผม แล้วก็เส้นพุ่งบ้างนะครับผม อากาศร้อนมากเลยนะครับทุกท่านช่วงนี้ว่าพายุจะเข้านึกว่าฝนจะตกนะครับแต่ไม่ตกนะครับผมก็อีกประมาณสักสองวันนะครับท่านก็จะได้แก้หัวหูกนะครับผม เพราะเราจะทอให้ ปลายของไอ ของหูเครือหูกเนี่ยตกเข้ามาประมาณตรงนี้ก่อนนะครับทุกท่าน แล้วก็จะแก้หัวเพราะเดี๋ยวเราจะเอาผ้าผ้าแพรมาขึงนะครับผมแล้วก็หย่อนเข้ามานะครับผม แล้วก็จะแก้แล้วก็จะใช้เชือกนะครับผมท่านผูกเพื่อที่จะหย่อนนะครับผม หย่อนให้เข้ามาในห้องกี่นะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็จะยังเหลืออยู่ที่ประมาณ คือความยาวเครือหูกเนี่ยยังเหลืออยู่ประมาณ ห้าจุดห้า เมตรนะครับท่านแต่ว่าเวลาที่เราทอได้จริงๆจะได้ผ้าเพียงแค่สี่เมตรเท่านั้นนะครับผม เพราะว่าฟืมเราใช้ฟืมชนิดแบบขันนะครับผม ก็จะกินเครือนะครับผมก็จะเปลืองเครือผ้านะครับผมพอมากพอสมควรนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะต่ำไปจนกระทั่งมันไอเครือหูกเนี่ยเวลาเราเหยียบเขาฟืมนะครับผม ท่านนี่คือเขาเขาฟืมก็จะมีเขาหน้าเขาหลังด้านบนแล้วก็จะมีไม้ขึงลงไปด้านล่างนะครับทุกท่าน ผมเวลาเราเหยียบมันก็จะสลับนะครับผม ก็จะอ้าไปตรงนี้ที่เป็นที่พุ่งกระสวยเห็นไหมครับทุกท่านเป็นช่องแล้วก็จะกระทบฟืมเข้าไป นะครับ เราก็จะต่ำไปเรื่อยๆเนาะจนกระทั่งมันจะไม่อ้าแล้วก็พุ่งกระสวยผ่านไม่ได้นะครับผมเราก็จะทำการสูดกวยขึ้นไปนะครับทุกท่านแล้วก็หวีเครือหูอีกเพราะว่าเราเลื่อนเครือหูขึ้นไปจนถึงจุดสุดตรงนู้นนะครับทุกท่านตรงจุดตรงนี้ซึ่งที่จริงเราจะเอาไว้แค่ตรงนี้ห้องเดียวแต่นี้เราเลื่อนขึ้นไปให้มันได้ไกลที่สุด
ข้าวเที่ยงติ
ครับผม
โอ้ย มันหยังคือเฮาโอ้ปิ้งไก่เนาะ ตำบักทั่วแต่มื้อเช้าพุ่น โอ้ยอะไร โอ้ย เดี๋ยว มัน มันมางาน